สวัสดีครับ ก็จากเพจ Dr.Coconut นะครับ วันนี้ เราจะมีวิธีการดูมะพร้าวนะครับ ว่ามะพร้าวอ่อน แก่ พร้อมทานดูยังไง มันมีวิธีการดูหลายวิธี วันนี้ทางเพจ Dr.Coconut จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งในการดูมะพร้าวนะครับ ว่า ดูยังไงนะครับ อันนี้เป็นการดูเทคนิคจากลูกนะครับ ที่ เป็นลูกแล้วเนาะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 วิธีในการดู 1 ลูกเนี่ยดูยังไงครับ ว่ามะพร้าวใช้ได้ไม่ใช้ได้นะครับ วิธีที่1ครับ เราดูจากขอบ ของมะพร้าวนะครับนี่ครับ ดูจากสีขอบครับนี่วิธีที่ 1 วิธีที่2ครับ ดูจากผ่า เปลือกออกมานะครับ ดู ลายเส้นของมะพร้าวครับ วิธีที่3คือดู สีของกะลามะพร้าวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมีทั้งหมด อ่อน ชั้นครึ่งเนาะ2ชั้น เนื้อ2ชั้นนะครับ แล้วก็เนื้อ ทึนทึกนะครับ โอเคครับ เราดูลักษณะจากภายนอกก่อน อันนี้คือเนื้ออ่อนนะครับ ถ้าดูดีๆ เห็นไหมครับ เราจะเห็นขอบสีเหลืองๆอยู่ มะพร้าวตรงนี้มันออกเหลืองมากนะครับ เนี่ยคือแปลว่าเนื้อมันอ่อนนะครับ ตรงนี้เนื้อมันอ่อนนะครับ แล้วก็ เนื้อชั้นครึ่ง นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะอ่อนเหมือนกัน จะอ่อนนิดนึงนะครับ ครับ แล้วก็ เนื้อ2ชั้นตรงนี้จะเริ่มเต็มแล้วครับ จะมีเหลืองนิดหน่อย มีเนื้อ2ชั้น จะเริ่มเต็มแล้วครับผม ต่อไปเป็นเนื้อทึนทึกนะครับ ตรงนี้จะเข้มเลย นะครับ ขอบจะเข้มเลย น้ำหนักจะเบา บางลูกก็ยัง น้ำยังไม่ลั่น บางลูกก็น้ำลั่นนะครับ อันนี้คือวิธีที่1เนาะ ครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีที่2กัน เนาะ อันนี้คือลูกอ่อนนะครับ สังเกตง่ายๆครับ เห็นไหมครับ ลายเส้นตรงนี้ครับ เวลาเราเอามือสัมผัสมันจะไม่ค่อยสากเท่าไหร่ อันนี้ครับ อันนี้คันดูจากเปลือกนะครับ ที่เราปอก เนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยสากนะครับ มันจะลื่นมือ นะครับ อันนี้ชั้นครึ่ง ชั้นครึ่งเวลามือลูบเหมือนกันครับ มันก็จะสากๆหน่อยนี่นะครับ อันนี้เนื้อ2ครับ น้ำเนื้อ ทานอร่อย นี่ครับเวลามือจับมันเริ่มสากนะครับมือจับตรงนี้เริ่มสากๆหน่อย อันนี้จะเป็นทึนทึกเนาะทึก นะครับ นี่ครับ ผิวกะลาสากๆออกเข้มๆแล้วเราเอามือสัมผัสตรงนี้ครับ มันจะสากมาก วิธีที่3นะครับเราจะดูจากสีผิวของกะลา นะครับ นี่ครับ ถ้าดูดีๆตรงผิวตรงนี้สีมันจะออกขาวๆนะครับอันนี้อาจจะดูได้ไม่นานนะครับเพราะมะพร้าวเดี๋ยวมันจะ สีมันจะเปลี่ยนสีนะครับอันนี้ครับสีมันจะจางๆเนาะครับ นี่ครับสีตรงกะลาตรงนี้จะออกส้มหน่อยขาวอบปนส้มหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นครึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อสองนะครับ จะดูได้ตอนช่วงที่เราปอกใหม่ๆนะครับ อันนี้เนื้อสองนะครับสีมันจะเริ่มเข้มละ นะครับ นะครับอันนี้ทึนทึกติดแก่เลยครับเห็นไหมเนื้อมันจะเข้มอันนี้ติดแก่เลยครับเห็นนะครับเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลั่นนะถ้าน้ำลั่นนี่จะแก่ แล้วก็เปลือกยังสีน้ำตาลในเกิดแก่อันนี้ทึนทึกเกือบแก่นะครับคมเป็น เนื้ออ่อนนะครับจะเห็นได้เนาะเนี่ยครับ นี่คือเนื้ออ่อนหรือเนื้อวุ้น
เป็นล้มหมุน
เนื้ออ่อนนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อ
ถ้าสมมติ สีขาวนะถ้าสีขึ้นในสีมันจะ ปีหนึ่งละ
ชั้นครึ่งครับอันนี้คือเนื้อชั้นครึ่ง นะครับเนื้อชั้นครึ่งเป็นเนื้อที่กำลังทานอร่อยชั้นครึ่งถึง2ชั้นเนี่ยเนื้อกำลังทานอร่อยนี่ครับวิธีสังเกตง่ายๆดูจาก ขั้วนะขั้วมะพร้าวแล้วก็จากผิวมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดูจากกะลามะพร้าวอันนี้คือเนื้อ ชั้นครึ่งครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อสองนะครับ เป็นเนื้อสองชั้น ตอนนี้ผมยังไม่ได้ผ่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อสองชั้น นี่เป็นเนื้อสองชั้นนะครับ นี่ครับเอาไว้ทำขนมนะครับเนื้อทำขนมหรือเนื้อปั่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเนื้อน้ำรสชาติหอมหวานอร่อยแน่นอนครับเนื้อนี้อร่อยมะพร้าวคงมะพร้าวควนนะครับ ต่อไปเป็น เนื้อทึนทึกนะครับ
อันนี้เป็นนี่ก็ดี
เนื้อทึนทึก
เป็นนี่สะ
เนาะ ก็
เพื่อนห้ากินเยอะหวาน แต่น้ำมัน กินน้ำตาลน้ำมันตัดปาก แต่ที่เอาเงินแล้วแต่ที่ก็ว่าแล้วมันเกิน ไม่เกิน
นี่ครับ อันนี้คือเนื้อทึนทึก เอาไว้ขูดทำขนม นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเนื้อทึนทึกนะครับ มันจะสว่างหน่อยนี่คือเนื้อทึนทึก ลักษณะมัน นี่ครับ ทึนทึกเนาะเนื้อจะหนาหน่อยนะครับแต่ว่า บางทีน้ำมันยังไม่ลั่นนะครับเขาเรียกว่าน้ำลั่นเนาะถ้าน้ำลั่นหมายถึงเราเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงแข็งอันนี้น้ำมันยังไม่ลั่นนะครับเป็นเนื้อทึนทึก เนี่ยครับนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการดูมะพร้าวเป็นลูกนะครับสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคการดูมะพร้าว พิจารณาจากหนึ่งคือขั้วมะพร้าวนะครับมีสีอ่อนไหมเป็นยังไงบ้างไล่สีตามมันไปวิธีที่สองเราก็จะดูจาก เปลือกนะครับตอนเราเอานิ้วลูบตรงเราผ่าตรงตูดออกมา ผิวสัมผัสเป็นยังไงผิวสัมผัสลื่นอ่อนนะครับแล้วก็จะมีความเลื่อมละเอียดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมือเราจะสากๆหน่อยนะครับสากมากก็เป็นทึนทึกหรือเป็นแก่ไปนะครับ วิธีที่3อย่างนี้ก็คือเป็นวิธีการดูจากสีของกะลานะครับที่เราเฉาะมาตอนแรกนะครับที่เราเฉาะมาตอนแรก แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าตอนที่มันยัง สีมันมะพร้าวยังไม่เปลี่ยนนะครับเราก็จะดูได้ครับก็จะมีจากสีขาวจนออกไปเป็นส้มส้มมากส้มน้อยจนออกมาเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับฝากไว้ให้ทุกท่านนะครับ มือใหม่นะครับอยาก ดูมะพร้าวเป็นด้วยอีกเทคนิคหนึ่งในการดูมะพร้าวน้ำหอม ในรูปแบบของการดูเป็นลูกนะครับโอเคครับขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์เพจนะครับหรือถูกใจหรือคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคลิปดีๆแบบนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ